สบายดีพี่นอ้องสบายดีพบพาะก,กันตอนบ่ายๆตอนนี้ก็อยู่หมู่บ้านทนทันไีเนอยหมู่บ้านนี้เขาก็เคยผ่านไปผ่านมาอยู่เมื่อวานนี้เขาก็มาบอกเข้า<ม>่านอยอ่หนี่ผ่านแล้วเนาะเขาก็ไปอยู่หมู่บ้านทนทัน,นี่เนาะสิพาเขาเขาดงบบามาสองคนวะันนี้สองคนเมื่อวานนี้ได้สามเนะาะ สิพาเขาดง,าม,างกกดมันเป็นอะไรสิพาไปเบิ่งต้นผักกูดมันเป็นอะไรโบเคยบ่เคยเหนโบกเคย,ย,ยเห็นเด็กเถื่อนนะพวกแหลกมีไก่ด์ของบ้านของ,องบ้าน <ตะ S 1> ที่นำสิพาเขาไปเบ,ปบิ่งกดอืน่นอย่าลืมกดไลค์ก็เด้อพี่น้อง,องกดไลค์กดแชร์ก็กกกติดตาตมฝากสองนะพี่น้องตอนนี้ก็ตาแล้วไอซิเครื่งแล้วเบ้าลาบคนเหมนบ้าน สี่ลอยกว่าแล้วบอลเราคนมันบาทอย่าลืมกดติดตามไปเพื่อนได้เป็นน้องเด้อฝากน้เด้วย FC กระ,าะ F C, ดาวทุกคนเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามซองเพื่อนให้น้ำเดี๋ยวจากหน่อยเอาไปเบิ่งน้ำกันเลยเพื<ม><ม>่อนๆให้ฟอกันตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปพายใหญ่เพื่อนเราพายใหญ่อัดสามอัดสาม ว่านี่มาผมได้ปไปถ่ายให้คนณค่ะแต่ว่ามาเมื่อนี้ครัสิพาไปเิ่นแบบคึกคักเลยนาะจุใจเขมามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยน้องเด้อ ทางเขาดงนเหรอไหมอย่าโหดทรายลายเลยอ่าเขาดงโอ้หลดแห้งต้องขวดแต่หลดก็ได้ว่าเก่ากัแห้งก็น่า เ่าไปยังให้มเี่อู้เย็นขนาดนอกเขามาในดงกาดเที่ยวเลยการลงพลันั่นเลยข้างกัจะไปใส่คือเปรนค่ะแกรุ่นนั่นบร้ง มันน้องกุ้งไป ก็จะกู้จากป่ามาเนาะโอ้ยไม้ใหญ่เย็นขนาดยรงนไม้เป็นแรงเน่ยสาธุบังรถด้วยเนองวิดปตโปดมาเซยหอดเซย คือกลางดงโอ,อ,อ,อปุตตาย่างไ่เด้อจะตีดจะทาาเด้อลูกหลกานมาขอถ่ายคลิปไหนเด้อจะตื่นจะท่วงเด้อลูกหลานมาขอถ่ายถ่ายคลิปใช่ โอ้โหนี่จังว่าเป็นอย่านี่ตัวปักกุดเดียวนี่ก็แม่นด้วยบนี่นะโอ้นี่ด้่ตอนปักกุดพี่น้องเวนี่แหละ นี่สิเป็นพายใหญ่เดี๋ยวพามาเบิ่งว่านนี่พี่น้องสิบลนมันใหญ่ขึ้นมาอยู่ทั้งสีมีนี่เด่น้องเนาะนี่แหละน้ำใหญ่ขึ้นมาคือผมมียอดมันเนาะเรื่องอะไรเออพี่พีพีมันก็สูงแถว่าเลยมันก็สูงแถวจะเอามัได้ที ແລະມ່ວນກັນເຄືອຊິຊຸມແທ້ຊິເປັນນ້ຳໃຫຍ່ເພິ່ນເຮົາເຖິງປາກໍຊິຫາຍນານຕແຕກມອງຄມອງ ต้นปลาอยู่แถวริมนำ้ำน,น,นี่น่าแท้นีน่นะนักสูงเนาะเตยหน่อมาี่ะโอ้โอ้ไปเป็นก็เจ้ากับเขามาดูจนพิถาหอยกาจะเป็น,นมั่นเถื่น เออเดะผักกูดทำหนึ่งโมเลนไหมเออเดี๋ยวสีไปลงเอาไปซิมเบ่งมันสะเป็นอะไรหรอศาสตร์มันแหลกี่ได้มา ยังค oh, like <mình> ือห่อเทงบหนำนี่ยังห่อเทืองเยู่อ๋อต้อขนาดว่าเห็ดหนาแรล่งก็ยังน้ำบุกมาหนึ่งเนาะบกละลายเป็นใดนะอ๋อมันผักกูดมันกุดนะเจ้ามันกุ้เจ้าเอิญผักกูดบากคง มาเถ่นไม่พี่าดพี่น้องเอ้มากระบปาเราคนบนบานโอยขนาดยูดงพี่น้องเอ้นักสำนิปีเตอกีปีนกูดมันเป็นเครือพี่น้องเอ้ มันเป็นเครือคือมันหมักอยู่ตมนำนาข้ามํำน้าาค,คือนำออกบ่อแหละที่มันออกตลอดปีมีต,มตลอดปีอต,ตอนนี้เราอยู่ดงบานพลท่านพี่น้องผู้ใดที่อยู่บานพลท่านทีนท่อยู่ต่างประเทศนั่นเอมเม์ได้อยู่ดงบานพลท่านพี่น้องเ <c oughs> หอือพี่น้องบางเหือเสร็จจะได้เกินไล์เอาว่าสำกบนำขํามเครือก็อได้เอ้า จะเนคักน้อนี่ต้นตะกูประมาณนี่แหละนี่เป็นใบเป็นเรื่อนยาวๆนี่แหละแต่ว่าราชาิมันสิอันเดียวกับพักแหวนเฮาเฮาซีมิ่ดแล้วยิ่งกว่าเบิ่งิีพาแล้วก็อย่าลืมไปเบิ้งิปบ่าลาวพี่น้องเ้ย ฝากคณบ้านบนฝากซองน้ำพี่นงฝากให้ขึ้นไวๆนะพี่นงเลยช่วยกันช่วยเสียช่วยเสียช่ยดันช่ยเสียช่ยดันด้วยฝากพี็น้องทุกคนเลยเก็บพักกูดมาเจว่ามันหอนแห้งที่ได้พักกูดเราก็ได้ประมาณนึงใส่ถุงยางเลยใ่ถงยางใส่ถุงยางเลยใส่งยางใส่ถุงยางยไปพอกันอยู่น้องหน้ามันนี่โนหน้าพี่นไปโดนน้ามันห่อนแหงมือนในพี่นกเือ อตอนนี้เอาก็ได้มามาห่อเลยพี่น้องเลยนี่จะเป็นหัวหัวพายใหญ่เงาไกลเลยพี่น้องเท่าแต่ว่าเพื่อนว่าจะมาเอาเท่าเพราะมันนี่มันจะอยู่วางมองต้นไม้พอแหละลอยออกไปไกลเติบแต่ว่าเอาเอากล่องออกไปบุได้พี่น้องเลย ไปเอาไปนำบุดได้เอพี่น้องเลยแซวเซลอยู่สิเลนน้ำเล่นนั่นหัวเป็นเป็นจังไดมา่านมาเลยย่านิแล้วท่งนี้บ่บ่อลงดอก ขันพายปู่้องชุดสายตาเลยชุดสายตาเลยเสียไปนเทอาไปน้ำจมิโอกรนำการนำเพ่อนเพิ่อนเพื่เฮ่อกันนำเนี่ยกันบ่โบสิอาติเราทำสิกันนำ่ายิ่งปาด้วยหร พายบันพลทันพี่น้องเอ้ยพายใหญ่สิประมาณนี้แลว้วเท่าว่าชิวปูผู้และอยู่บอกตนไม้แต่ว่าเอาประกาศโทรศัสามมาไปพี่น้องไอ้คุณขามันสูงโทรศัพท์มันเสียหายบ่ได้ <c oughs> บเวลาคนบนบ้านเนี่ยปฏิญาณยังเนาะผู้เลาะทายแถวน้าเดี๋ยวปฏิทายเบิกปลาอย่างน้อยมีผ <c oughs> ้าเบิกปลา มึงอย่าลืมดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเลยอาาะรวกดซับสไครต์ให้ถึงหนึ่งหมซับไว้พี่น้องเล<น>ยตอนนี้ก็ได้เก้าพกดซับแล้วเผาเากดซับสไครต์ให้ฮอตหนึ่งซับไว้<ะ>ตั้งวุายาน,น,นี่นอนอน,นะเนาะลุยโเขาไปน้ำไปไดเด้อไปมาย่ยายพี่จีถ่ายอยูย่พี่เออหด้จีเห็นนั่น

lôi vẫn lực vẫn đàn bọ, ừ, thướng like ừ, nào bọ, nhớ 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 thế nào, không ai nhát không ai cọ hót lại đi, quay cọ hót bự lắm, vẫn chia cả ta lôi bộ bảy, oi, bồ เพื่อก um ็มีแต่เพื่อจมขึ้นมาเลยพี่นอ้องเมือ่อยเมื่อยลอยน้ำเท <laughs> ่าก็ได้บุลรย่มันได้เมื <laughs> <laughs> ่อกำลังพี่น้องเว้ยบนลงไปถ่ายยันโทรศัพท์เปียกน้ำ ใกะกะอีหนึ่งก็ได้โอ้นี่ชิเป็นแก่นดักปลาพี่น้องเลยหางเป็นนี่ชิเป็นอะไรนี่แหละสิเป็นไลยมันนี่นี่บูใส่ยังในในกับบูจักกันคือายอะดยตะลุยพี่น้องเลย บ้านพืชนุดมสมบูรณ์ค่ะคุณน้องมีต่นำ้ำเครื่อมันแกวสาม,มีและพี่น้องให้พ่อขนันหมคลิปหนาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยน็นอย่งด้